ตั้งใจฟังเด้อบักหำน้อย คันมึงอยากชนะ มึงฟังให้ดีเด้อ ความสูงอย่างเดียวน่ะมันบ่พอเด้ มึงจะต้องสดสวยงดงาม
ไวๆ โอ๊ย ไวๆ ไวๆ จะตกแล้ว จะตกแล้ว
เฮาชนะนี่ เฮาสิได้เงินไปก่อน
มะม่วงนี่เอามาจากต้น 400 ปี
ข้อยมีหยังข้อยจะเบิ่ง
ทุกหน่วยมีในที่ปลูกแล้ว ก็จะได้ต้นใหญ่แบบนี้อีกแล้ว บักม่วงเป็นพันหน่วยพุ้นเด้ลูก
ม่วงของแม่มะลิ
ข้อยสัญญากับพ่อว่าข้อยจะเบิ่งลุง
สบายดี เจมส์ บราวน์
พ่อบ่อยากให้ลูกไปยุ่งกับลุงหลานคู่นั้นอีก ลุงหลานคู่นั้นเป็นพวกนอกคอกเด้ลูก มันสิเฮ็ดให้ครอบครัวของเราเสื่อมเสีย
พอแล้ว เดินบ้า มันเป็นไฟบ้านเบิดแล้ว
กูสิบ่ให้ยุงกัดตายนะ
ลูกเจ้ามันดื้อ ต้องรับผิดชอบ เอามันเลย
มันสมควรตาย
บุญบั้งไฟปีนี้แม่นไผจะเป็นผู้ชนะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ข้อยอยากเฮ็ดบั้งไฟอะ
ให้มันระเบิดหัวตายหมดนี่บ่
บ่
บักน้อยๆ มาลงมา